สวัสดีค่ะลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก Channel Ford โปรแรง by ปุ้ยช่ายนั่นเองนะคะ วันนี้ด้านหลังของปุ้ยค่ะ เป็นรถที่เป็น rare item มากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่จองรถรุ่นนี้นะคะ ต้องใช้เวลารอรถนานกันถึง 3 เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ จะเป็นรุ่นใดไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากรถรุ่นนี้ค่ะ เป็น SWB นะคะ ตัว Short Wheelbase 4WD ค่ะ ตัวนี้ราคาตั้งจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ เขามาด้วยเครื่องยนต์นะคะขนาด 2.0 ลิตรค่ะ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะพละกำลังแรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 213 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์แบบ Bi-turbo กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ารถรุ่นนี้นะคะ เขามีความพิเศษอะไรทำไมลูกค้าถึงใช้เวลารอกันถึง 3 เดือนและที่ไหนนะคะที่หารถไม่ได้ที่เราค่ะ Auto Gallery Group เราสามารถหารถได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลยค่ะ รถที่ว่าหายากๆที่เรามีแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าเครื่องยนต์ของเขาถูกจัดวางเป็นอย่างดีเลยนะคะ ในขณะที่เครื่องยนต์ขนาดใหญ่จะอยู่ในระดับต่ำนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Bi-turbo นะคะ แบบ 2.0 ลิตรนะคะ เรื่องของท่ออินเตอร์ตัวนี้เราเรียบร้อยพันมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าจะเป็นแบบค้ำโช้คให้ค่ะ ในตัวของตัวเทอร์โบหรือหม้อน้ำตัวนี้ถูกจัดวางเป็นอย่างดีนะคะ เครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่จะถูกวางในตัวที่เป็นระดับต่ำนะคะ กรณีที่มีการชนหนักเครื่องยนต์ของเขาจะร่วงลงสู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะไม่อัดปะทะเข้าไปในห้องเครื่องค่ะ ซึ่งเป็นส่วนสัญลักษณ์พิเศษของรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะ ที่ใช้การวางเครื่องยนต์เพื่อ safety นะคะในเรื่องของความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยค่ะมาดูกันที่ด้านหน้ากันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าของเขาค่ะ ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าทรง Raptor นะคะ ที่เป็นสีดำด้านตัวนี้มีช่องของอักษรคำว่า Ranger และโลโก้ของคำว่า Ford แบบขนาดใหญ่เลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟตัดหมอกตัวนี้ไม่มีมาให้จากโรงงานนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะไฟหน้าก็ยังเป็น multi reflector นะคะ แบบเดิมค่ะ ให้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อกันบ้างค่ะ ตัวล้อของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นยางแบบ จะเป็นยาง all terrain นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางสำหรับลุยเลย ซีรีส์ยางของเขานะคะ จะอยู่ที่ 275 65 นะคะ R17 นิ้วค่ะ มาด้วยล้อกระทะนะคะที่เป็นแบบ 6 หมุดค่ะ ตัวนี้มีโลโก้ของตัวคำว่า Ford มาให้ด้วยนะคะ ตัวยางจะเป็น Continental นะคะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นล้อที่สำหรับลุยเลยค่ะ และก็ในส่วนของชุดช่วงล่างด้านหน้านะคะ เขาจะเป็นแบบปีกนกนะคะ อิสระปีกนก 2 ชั้นนะคะ ตัวนี้ เรียกว่าคุ้มค่ากันมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เป็น Bi-Turbo แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เราเพิ่มเติมในส่วนของชุดกันสาดให้นะคะ และก็ในส่วนของตัวรถมีสีเดียวเท่านั้นนะคะ นั่นคือสีบรอนซ์เงินนะคะ ที่เป็นรถต้นแบบ และตัวนี้ค่ะ ความพิเศษของเขาจะอยู่ที่ตัว ท้ายกระบะที่เป็นอลูมิเนียมแท้เลยนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะมากๆ และที่สำคัญค่ะ สามารถเปิดกว้างได้ถึง 3 ด้านด้วยกันนะคะ รวมถึงในตัวนี้ค่ะ ช่วงล่างด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวที่เป็นวัดลิงก์นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงตัวดิสเบรกเป็นดิสแบบ 4 ล้อด้วยนะคะ เป็นแบบดิส4ล้อด้วย แล้วก็จะเห็นว่าช่วงล่างด้านหลังของเขานะคะ มาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบต่างๆนะคะ ตัวนี้เขายกของตัวที่เป็นในส่วนของตัวความพิเศษของตัวรุ่น เอเวอเรสต์กันมาเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในตัวนี้ค่ะ เราก็ยังมีในตัวของไฟท้ายนะคะ ด้านหลังด้วย ในส่วนของกระบะอลูมิเนียมตัวนี้เราเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสริมคอกหรืออะไรตัวนี้นะคะ ตัวนี้แน่นอนค่ะ ยางอะไหล่ยังคงเป็นยางยี่ห้อเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นขนาดเดียวกันคือ 17 นิ้ว ตัวนี้นะคะรองรับบรรทุกได้หนักมาก ๆ เลย ไม่ต้องเสริมแหนบเพิ่มนะคะ บรรทุกหนักได้ถึง 1.8 ตันกันเลยทีเดียวค่ะ ด้วยความแข็งแรงของโครงสร้างตัวรถนะคะ และก็โครงสร้างของตัวบรรทุกรถกระบะบรรทุกตัวนี้ทำให้รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นที่นิยมชื่นชอบของสายกระบะบรรทุกกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ เรียกว่าเป็น rare item กันอย่างแท้จริงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในกันบ้างนะคะ ว่าในตัวนี้เนี่ยภายในเนี่ยเขามีเพิ่มเติมอะไรกันบ้างในเรื่องของระบบการขับขี่ค่ะ มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ และที่สำคัญเลยสัญลักษณ์พิเศษของ Ford นะคะ ตัวนี้แน่นอนค่ะ ชุดพวงมาลัยต้องเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแน่นอนนะคะ ที่ให้น้ำหนักเบาที่ความเร็วต่ำหน่วงขึ้นที่ความเร็วสูงนะคะ รวมถึงตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้เรียกว่ามีมาให้ครบเลยพร้อมทั้งเกียร์ออโต้แบบ 10 speed นะคะ การขับเคลื่อนแบบ Terrain Management นะคะ ที่เราสามารถปรับการขับขี่นะคะ ได้จากตามท้องถนนที่เราขับไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดทราย โหมดหิมะนะคะ หรือว่าโหมดล็อกนะคะ โหมดหินหรือโหมดโคลนก็ตามนะคะ นอกจากนั้นเองตัวนี้ยังมีระบบลงเขาอัตโนมัติ รวมถึงตัว Diff Lock แล้วก็ Trail Sway Control นะคะ ตัวที่ ควบคุมในเรื่องของการลากจูงนะคะ แล้วก็ระบบ Four Low นะคะ ที่สำหรับขับเคลื่อนนะคะ ในส่วนของทางที่ขรุขระ ไปได้ด้วยค่ะ เรียกว่าครบถ้วนกันเลยนะคะ ทั้งฟังก์ชันการใช้งานราคาที่โดนใจนะคะ และก็ที่สำคัญค่ะ เป็น rare item ที่หลาย ๆ คนต้องการกันมาก ๆ เลยนะคะ ด้วยราคาที่ต่ำขนาดนี้ แล้วก็ฟังก์ชันใช้งานที่ครอบคลุมแล้วก็สูงขนาดนี้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยรถมีผลิตน้อยมาก ๆ เลย แต่โชว์รูมของเรานะคะ สามารถหารถให้กับคุณลูกค้าได้ ถ้ายังไงถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจ rare item แบบนี้นะคะ ก็โทรหาปุ้ยได้ตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้ให้ 089-7422424 089-7422424 หรือ add ID Line หรือสแกน QR Code ก็ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวปุ้ยลากันไปด้วยรถหล่อๆคันนี้เลยค่ะ เรียกว่าถูกใจหลาย ๆ คนแน่นอนนะคะ ที่ชอบรถสไตล์นี้ค่ะ วันนี้ไปกันก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามการรีวิว รถยนต์ฟอร์ดรุ่นใหม่ ๆ ในครั้งต่อ ๆ ไปด้วยค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ